โทสต์สูตรทำง่ายที่บ้าน เท่านี้ก็ได้ขนมปังทูน่าอบชีสมื้อง่ายๆของเจ๊ปานวันนี้ค่ะ เจ๊ปานก็จะทำขนมปังไส้ทูน่า แบบนี้นะคะ ทูน่ากระป๋อง น้ำมายองเนสที่ทำเองเอาไว้ครั้งก่อน ตักเนื้อทูน่าใส่ลงไปในมายองเนสแบบนี้คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ แล้วทาใส่ขนมปังแผ่นแบบนี้เลย ไส้แน่นๆจุกๆเลยนะคะ ทำทีละแผ่นก่อนนะคะ ใส่ชีสลงไปเลย มอสซาเรลล่าชีส ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ แล้วนำมาอบในหม้อทอดหรือเอาไปจี่ในกระทะก็ได้นะคะ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 120 ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย เท่านี้ก็ได้ขนมปังทูน่าอบชีส สูตรอร่อยทำง่าย เจ๊ปานขอกัดสักคำนะคะ ร้อนมาก กำลังร้อนๆยืดๆเลยค่ะ อร่อยมากเลย เวลาเพื่อนๆทานขนมปังไม่หมด แช่ไว้ในตู้เย็น ขนมปังเขาก็จะแข็งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาโดนดูดความนุ่มไปนะคะ เวลาแช่เย็นเนี่ย เจ๊ปานมีวิธีง่ายๆค่ะ ในการทำให้ขนมปังกลับมานุ่มเหมือนเดิม ง่ายๆเลยนะคะ เวลาเพื่อนๆหุงข้าวมื้อเช้าหรือมื้อไหนก็ได้ เราหุงข้าวสุกแล้ว ใช้จานที่สะอาดแบบนี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วางขนมปังลงไปเลย จะกี่แผ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่จะทานเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาใช้เวลาประมาณ 5 นาที ไม่นานนะคะ ขนมปังของเรากลับมานุ่มเหมือนเดิม เหมือนเพิ่งซื้อเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นุ่มมาก วิธีนี้นะคะ นอกจากจะประหยัดพลังงานแล้ว หุงข้าวเมื่อไหร่ก็เอาขนมปังมาวางทานเท่าที่อยากทานเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นการถนอมอาหาร แล้วก็เป็นการช่วยทำให้อาหารสดใหม่ด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ มาทำโทสต์กินง่ายๆ สูตรน้ำตาลทรายแดง เริ่มจากเนยสดก่อนเลย นมสด ละลายทั้งสองอย่างให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมหวาน ใส่ขนมปังโทสต์หนาๆแบบนี้ ลงไปเลย
จี่ในกระทะจนเนย น้ำตาลทรายแดงแล้วก็นมเนี่ยเขาก็ซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังแบบนี้ แล้วก็ทำให้เขากรอบนอกนุ่มในก่อนนะคะ น่ากินมากเลย โทสต์สูตรทำง่ายที่บ้าน